สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ทำเข็มขัด Kuuga Legends นะครับ คูกะ เขาเรียกว่าอะไร เลเจนด์อะครับ ที่มันต้องกดอะถึงจะหมุนอะ นั่นแหละ นี่ก็วิธีการทำง่ายๆครับให้หาปืนนะครับ ที่มันมีเสียงอะไรแตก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 เคยเห็นกันนะครับ ที่มันจะมีไฟแลบออกมาเนี่ย เอาแล้วก็ถอดข้างในมันออกมาจะได้เป็นแบบนี้นะฮะ นะฮะเวลากดตรงไกลมันจะหมุนนะครับ แล้วก็จะมีไฟแลบนะครับ เนี่ยมา ก็เดี๋ยวจะบอกขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ซึ่งขั้นตอนที่สองนะครับ ก็ให้วาดวงกลมนะครับ บนกระดาษแข็งนะครับ กระดานกล่องนะครับ นี่เรียกว่าวงกลมนะครับ ขั้นที่สองคือตัดครับ ตัดออกมาแล้วก็คือ ต่อไปก็คือวาดลายนะครับ ลายเป็นแบบวนๆเวียนๆนะครับ นี่ก็วาดเสร็จแล้วนะครับ นี่เป็นลาย แต่อาจจะไม่ค่อยชัดนะฮะ นี่ครับ แล้วก็เจาะรูตรงกลางไว้ด้วยนะครับสำหรับแปะกับไอตัวไอไกปืนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็วาดตรงฐานหลังเข็มขัดนะครับ ก็ แล้วก็ตัดออกมานะครับ จะได้เป็นอย่างนี้ สำหรับเอาไอ้ตรงนี้วางไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับจะเป็นอย่างนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับตัดกระดาษเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แล้วเอามาพันให้เป็นแนวเฉียงนะครับ ขวางกับไกของปืนนะครับ อย่างเงี้ยครับ ไกของปืนมันจะหันไปฝั่งนี้นะครับ ไปฝั่งนี้ ให้ติดขวางมันมาฝั่งนี้นะครับ อย่างเงี้ยครับ เอาไว้กดแบบเลเจนด์นะครับ มันจะกด แล้วตรงนี้ก็จะหมุนนะครับ ถ้าใครมีอะไรแข็งๆก็ใช้ไม้ติมก็ได้นะครับ ถ้ากลัวไม่แข็งแรง อย่างเงี้ยครับ ซึ่งอย่างที่บอกมาเมื่อกี้ ถ้าต้องการความแข็งแรงก็ใช้ไม้ติม ผมก็เลยเปลี่ยนไม้ติมแล้วครับ แข็งแรงกว่าเดิมด้วย ขั้นตอนต่อไปนะครับ เอาวงกลมที่เราตัดไว้ตั้งแต่แรกแล้วติดกับเข้ากับวงกลมของไอตัวไก่เนี่ยนะครับ ติดแล้วนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับ เวลาหมุน นะครับ มันก็จะหมุน เมื่อของเลเจนด์นะครับ นี่คือการระบายสีของผมนะครับ ซึ่งเละมากนะฮะ ก็ไม่รู้จะทำไงอีกอะก็ระบายอีกอะซึ่งก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ Kuuga เบลเลเจนด์นะครับ ก็จะมาลองรีวิวแบบของจริงกันเลย นะฮะ ก็ ตอนแรกครับ ก็ที่นี่มันของปลอมนะก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่คือกลไกของมันนั่นเอง แล้วเล่นก็คือจับตรงนี้ไว้ด้วยนะครับเผื่อมันหลุดนะครับตรงนี้ มันจะโผล่ออกมาหน่อยนึงก็ได้ กดนะครับ หนึ่งสอง มันจะไม่ค่อยเห็นสีนะครับเพราะสีมันจางนะฮะ อาจจะไม่ค่อยเห็นกันเลย ขอเยี่ยม ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ก็ฝาก ไลค์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ